สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีป่าลูก
มื้อนี้พี่ใบกับน้องนิวสิพากันไปตลาดเนาะพี่น้อง ไปตลาดบ้านคำแปงไปตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้องเช้าเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงสี่สิบกว่านาทีเนาะพี่น้องห้าโมงสี่สิบกว่านาทีสิไปตลาดกับน้องนิวพี่น้องปีใหม่หันจัดดัดแขวมาได้ประมาณสามเดือนเนี่ยเนาะสามเดือนแหละรู้สึกยังบ่ชินกับเด็กจัดฟันเนาะพี่น้องยังรู้สึกจักจังไดเป็นแบบอ่าเวลาเขาเว้ามันสิแบบว่าเก้อเก้อนะรู้สึกว่า
แห้ง
ยังบ่ทันได้ชินกับเด็กดัดแขวเนาะพี่น้องยังรู้สึกแปลกๆอ่าไปะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวปีใหม่สิอันนี้ไปตลาดกับน้องนิวสองคนพี่น้องสิไปซื้อของกินเนาะบ่มีแนวกินนะพี่น้องบ่ได้ไปตลาดหลายอาทิตย์แล้วเนาะแล้วก็สิมื้อนี้สิเอาไปแลกเงินเลยเนาะพี่น้องสิไปแลกเงิน เอาเงินบาทไปแลกปีใหม่ถือเงินบาทมาสองพันบาทเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่ว่าปีใหม่บ่ฮู้ว่าปัจจุบันนี้เรทสิเรทเงินสิเท่าไหร่เนาะพี่น้องค่ะเอาบาทไปแลกเอากีบบ่ฮู้ว่าสิเรทเท่าไหร่เนาะถือเงินมาสองพันบาทพี่น้อง
เอาบาทไปแล้วเอาอีก
ดีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่อะ
ได้ ได้แซงแล้ว
ถือเงินสองพันบาทไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าแถวเรทเงินแถวบ้านเฮาถ้าไปแลกเอากีบมันสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้ามันสิค่อนข้างสิได้น้อยเนาะค่อนข้างสิได้น้อยเนาะถ้าแบบว่าเฮาเอาเงินบาทไปแลกเอาเงินกีบถ้าแลกแถวบ้านนอกมันสิได้น้อยเนาะพี่น้องบ่คือแลกแถวในเมืองมันสิได้หลายแน่เนาะพี่น้องไปะเดี๋ยวเฮาออกเดินทางไปตลาดกันเลยพี่น้องปีใหม่ให้น้องนิวพายเรือถ้าเรือตกไตพี่น้องเพราะว่าน้ำมันไหลไปะเดี๋ยวเฮาออกเดินทางไปตลาดกันเลยไปแลกเงินไปเบิ่งว่าเงิน สองพัน บาทแลกเป็นเงินกีบสิได้เท่าไหร่เนาะพี่น้องแล้วเฮาก็สิไปจ่ายตลาดเลยเนาะพี่น้องว่าสิได้อีหยังมาแน่เนาะแต่อาจสิบ่ได้ซื้อเบิดหรอกพี่น้องแลกก็สิบ่ได้ซื้อเบิดสิแลกป้าไว้ใช้เลยหั้นนะไปะพี่น้องและตอนนี้เฮาก็ฮอดที่ตลาดบ้านคำแปงเนี่ยเนาะพี่น้องและก็ปีใหม่ก็ได้แลกเงินมาเนาะพี่น้อง สองพัน บาทเนาะ สองพัน บาทแลกมาเป็นเงินกีบได้ป้าดพี่น้องบักได้หลายมาหนึ่งเนาะเป็นเงินกีบได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นกีบเนาะพี่น้องมันก็ตกอยู่หนึ่งพันบาทถ้าตกเป็นเงินกีบอยู่ประมาณหกแสนเอ้ยเออแม่นนะพี่น้องเงินบาทเป็นเงินกีบหนึ่งพันบาทเป็นเงินกีบอยู่หกแสนสี่หมื่นกีบเนาะพี่น้องตอนหนึ่งพันบาท เงินทั้งเบิดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเลาะซื้อของอยู่ตลาดกันเด้อเนาะพี่น้องรู้สึกแบบก็เกอเวลาปีใหม่เบาเนาะยามเช้าๆจักเป็นไดเป็นจักเป็นจังไดเวลา มันถือกับเด็กจัดฟันหั้นนะพี่น้องรู้สึกว่า น่าสิฟันปีใหม่มันน่าสิเยินเกินนะนะ ป่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเลาะซื้อของเลยว่าเออมื้อนี้เฮาสิได้อีหยังแน่เนาะพี่น้องป่ะ ตลาดอยู่นี่ก็เป็นตลาดบ้าน คำแปงเนาะพี่น้องบ้านคำแปงเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเด้อพี่น้อง
แปลงอะไร อ้ำ
ไปพี่น้องเฮาเดี๋ยวเฮาไป ซื้อของอยู่ตลาดเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นก็เดินทางกลับเดี๋ยวเนาะเฮากำลังสิไป
ก็กันสิไปลงพูด
ไปพี่น้องแลกเงิน สองพัน บาทมา เป็นเงินกีบความหลาย อ่า นิวเห็นได้รักเลขไว้เศร้านิว ข้างหน้า ถามเราเบิ่งค่ะ นี่พี่น้องนักเลงไว้เศร้า
เด้งเลยใช่
ฮอดตลาดบ้านคำแปงแล้วพี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้องตลาดคำแปงเป็นตลาดที่ ใหญ่ แล้วก็ของของขายก็ หลายเลยพี่น้องของขายหลาย ถ้าเฮามาแต่เช้าเฮาก็สิทันอ่าแบบ ของกินที่ชาวบ้านเขาเจ้าเอามาขายนะบางที่เฮาอาจสิแบบ เจอของป่าเนาะพี่น้องที่เขาเจ้าหามาขายแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่า น่าสิบ่ทันแล้วแหละพี่น้องช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้มันก็เริ่มของป่ามันก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องถ้า ช่วงหน้าฝนตกหลายๆค่ะ มันสิมีของอาหารป่าหลายเนาะพี่น้อง
ฮะ เดี๋ยวว่า ไปเมื่อพ่อ
อืม ปลาโลดก็มีพี่น้อง มันเป็นพวกปลาแห้ง ปลาสดก็มีเนาะพี่น้อง ของกินแห้งก็มี
ปลาสด
ปลานิลเนาะ อืม อืม ปลา
ไปเบิ่งว่าหนูบ่มีที่หรอกก็บ่ละจะไล่จะไล่บ่ จะบ่ไล่บ่
ตลาดบ้านคำแปงเป็นตลาดที่แบบว่าคนหลายเนาะพี่น้องคนหลายถ้าเรามาแต่เช้าๆแฮ่งคนแฮ่งสิหลายเนาะ คนหลายแล้วก็ ของกินก็หลายพี่น้องของซื้อก็หลายเติบ อืม อืม เดี๋ยวเราไป เอ่อซื้อ หมูก่อนเนาะพี่น้องไปซื้อเนื้อหมูไปเบิ่งกันว่า สิราคาเท่าใดเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่อยมาเลาะซื้ออย่างอื่นเนาะ
หกสี่กับสามสี่แสนเอ่อแสนสี่สิบสี่เอาไปแสนสี่สิบ
อ่า อันนั้นโลเท่าไหร่เนื้อ
ตัวนี้เนื้อมันโลเจ็ดสิบเนื้อสุกเจ็ดสิบห้าก็ได้
ใช้แต่ตอนหนึ่งหาไปทิพย์จะโมมาบ่ทันได้กินก็สิเอาไปมื้ออื่นก็
ของสปออยู่ที่
เราซื้อตับเนาะพี่น้องซื้อตับ
เกี่ยวเขา
ตับหมูโลหนึ่งอ่าเจ็ดหมื่นเนาะพี่น้องเจ็ดหมื่นกีบก็ประมาณร้อยร้อยปลายเนาะร้อยกว่าบาทร้อย
โลนึงเนาะ
ร้อยนิดนิดเนาะพี่น้อง ประมาณร้อยถึงบ่ร้อยสิบบาทประมาณนี้แหละพี่น้อง
ร้อยสิบบาท
อันนี้แต่ว่าเราซื้อโลโลกว่าเนาะพี่น้อง แล้วก็ซื้ออันนี้
ซื้อกระดูกขา
กระดูก
สี่โครง
กระดูกขางซี่โครงเนาะพี่น้องโลนึงเท่าไหร่ก็
เอาตอนเดียวป่ะป่ะ
เท่าไหร่ โลนึงหกสิบเนาะพี่น้อง
โอ้ย
หกสิบ
โอ้ยฉันก็อยากให้เจ้าลูกหนึ่งทีนะ
อ้าวมาครบทีมแล้วมั้ย มาครบทีมเบิดเลย
สี่สิบห้าพันป่ะ
ในห้องผู้ใดเคยนี่
ตัวนี้ก็เอาออก
อันนี้โลนึงเท่าไหร่ก็สิ
ตัวนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะพี่น้องประมาณร้อยปลาย
เอามันลูกอะไร บ่
ร้อยสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละคร่าวๆ
ข้างสี่สิบ
สี่สิบห้า
บ่เฮ้ยห้องห้องแม่ป่าสี่สิบ
ป่ะสี่สิบห้า
สี่สิบห้าอีกสอง เออให้มันถือสิเด้อ
โอ้ยจะมาสะดอ
โอ้ยตีคิว งามอย่าตีคิว
เท่านี้จะแบบ เท่านี้จะขนาด
<laughs>
เดี๋ยวซื้อ
โอ
อันนี้นำเนาะพี่น้องเดี๋ยวซื้อเนื้อหมูนำ
้
เอาลองติดเบิ่งนะ
เอา อันนี้บ่อย่างเดียวบ่
แม่น
โลหนึ่ง
เอาเอาตัวนี้อีกนะ
โอ้ตาย สองโลแล้วเนาะ
เออเอาสองโล
อ่าสองโล แล้วก็
เดี๋ยวมาถามเบิ่งเนาะพี่น้องว่าที่เราเอาไปถ้าตกเป็นเงินบาทสิประมาณจักบาทเนาะพี่น้องปีใหม่ซื้อ
ตัวนี้ สองโลแสนห้า
ซื้อหมูสองโลแล้วก็
สองโลแสนห้า
แล้วก็ซื้อกระดูกหมูนำเนาะพี่น้องกระดูกซี่โครงแล้วก็
ตัวนั้นเก้าสิบ ตัวนี้เก้าสิบตัวนี้แสนสี่
มีตับนำพี่น้อง
ได้เบิ่งได้ดีดีเบิ่ง
ตัวนี้แสนสี่สิบ ตัวนี้แสนหาวะ
เป็นสองแสนเก้า
สองแสนเก้า
ตัวนี้เด้
สองแสนเก้ากับเก้าสิบเป็นสามแสนแปด
สามแสนแปดเนาะพี่น้องลดไหลบ่นี่สามแสนแปดนี่
แม่ตืมหายบักลาย
เติมเติมอีกเวลาเลย
แม่ตืมหายลายเลยกระดูกกระดูกสี่พันสี่ตัวนั้นกระดูกพันเป็นหา
อ่าตัวจะดูไปอ่ะ
รู้หายรู้หายผู้ที่หา
จ่ายไปเนาะพี่น้องสามสามแสนแปด
สามแสนแปด
อันทอนสิบพันบ่
มีท้าหลายท้าดิ่งมาให้สถา พัฒนาเห็นหนาเห็นตา
สามแสน
ค่ะ
ซื้อหมู อันนี้บาทเดียวเนาะพี่น้องสามแสนแปดถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ
เขาว่าเห็นหน้าสบ
ห้าร้อยเนาะพี่น้องห้าร้อย
มีได้นั่งอยู่เด้นั่งใส่กันใส่ชีวิตมันสีมัน
ก็กว่า ห้าร้อยไป
แสน
ขอบใจคือกัน ตอนนี้เราก็ซื้อหมูเรียบร้อยเนาะพี่น้องขออภัยเด้อพี่น้องบางอย่างนี่ที่พี่ไม้คิดราคาหมูไปเนาะพี่ไม้บอกว่า อ่าห้าร้อยก็กว่าเนาะพี่น้องที่จริงอ่ะมันเกือบเกือบเกือบหกร้อยเนาะพี่น้องประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบกว่าบาทพุ่นแหละพี่น้อง สามแสนแปดหมื่นเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องไป
เกือบเกือบหกร้อยพุ่นเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปเลาะซื้อของกันเลยพี่น้อง
สามสิบ
อยู่ทางนี้นิว เดี๋ยวเรามาเลาะซื้อของอีกก่อนเนาะ เออหลอกแค่เขาจะเอามาขาย ขายหลอกแค่ ปลา อืมมักมันละ หมักสมหม้อปลาแห้งกบแห้งเนาะพี่น้องเขียดแห้ง อืมปลาโรดแห้ง กอยเฮ็ดงามอันนี้พี่น้อง ปลากบ ร้านนี้ขายดีอันนี้พี่น้อง คนเต็มเลยเสื้อผ้า
ตัวอันไก่ผู้เจ็ดสิบ ไปแม่ โอ้คิดก็แม่
เอียนป้าดพี่น้อง
อีเอิญ
อืมปลา
ป้าป้าโอ้ยของไทย
ขายจังไรนี่
เจ็ดสิบใหญ่หา ต่อเบิ่ง
ตัวใหญ่เท่าไรก่อ
ตัวนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ลดไรบ่
เจ็ดสิบหมาของกระโดดได้ไปเจ็ดสิบ
โอ้พี่น้องปลา
ตุนเลย
ปลาใหม่ๆเลย
ปลาน้ำเซฟวะนี่
เออ
เพิ่นว่าปลาน้ำเซฟเนาะ ถือถืออีหยัง
ถึงว่า
หกสิบได้บ่
หกสิบตัว ตัวมันถือโลนึง โลสองกำ
หกสิบห้าเนาะ ลดห้าพัน
โอ้ยเจ็ดสิบแล้ว
คือว่าแค่นี้มัน
ตามแข็งแรงตัวโลก
เออเขาเขาจะเอาไปเฮ็ดอีหยังวะส่วนหลายเลาะลาบเนาะแม่นบ่
ลาบก้อยได้เบิดป่านี่ ลาบแห้งเกิน เดี๋ยวถามคนที่กินเคยกินไปกัน
เอาตัวหนึ่ง ตัวละเจ็ดสิบเนาะพี่น้องประมาณ เอ่อร้อยร้อยกว่าบาท ร้อยปลาย เดี๋ยวเราถ้าเอาเงินทอนเนาะพี่น้อง จ่ายไปแสนหนึ่งเพิ่นก็ทอนมาสามหมื่นกีบพี่น้อง มักทั่วมัดจังไดฮะ มัดห้าพัน เอาสองมัด มัดละสิบบาทเนาะพี่น้องประมาณมัดละ สิบบาท
เท่ากันพวก เออน่าจะเคย
ข้าวเมาก็มีขายเนาะพี่น้องข้าวเมากุ้งเต้น
เกี่ยวนะบ่เอา
กบ กบขายขู่จังไรนี่
ตัวนี้เช้าถ้าหาอันนี้ขายเป็นโลล่ะได้เท่าไรก็เอา
โลโลเท่าไรนี่
แปดสิบมันถือหาสิบหกหาสิบก็เอาสิเมื่อน่ะ
ห้าสิบ
ได้เช้าพันสามสิบเอาขายตามสิบ
เอาลองติดเบิ่งค่ะ <laughs> หมักสมหม้อก็มีเนาะหมักสมหม้อพี่น้อง
สิพาก่อนเนาะ
เป็นขายหมักสมหม้อ ผักขะแยงหน่อไม้
นี่แหละเจ็ดกรัม
เท่าไหร่
เอาน้ำหาซิบ ขายเป็นโลโลแปดสิบมันถือหาสิบหก เอาน้ำหาซิบ
สี่สิบได้บ่
บ่ได้บ่ได้ขึ้น กบถือเขามา
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้บ่เช้าพัน เจ้าหนึ่งอีก
สาวพัน เอาตัวนี้ก็ได้ซะสนะ สาวพัน เขาซื้อเอาในขู่นี่เนาะพี่น้องสาวพัน ยั่วให้เราอันนี้พี่น้องยั่วให้เราติด <laughs> แล้วก็บ่เอา อ่ะ ขอบใจเด้อ
ใจ ไป เบียร์
ฮะ โอ้มีเท่าขายอีกพี่น้องเท่างามอันนี้
โอ้สาวมีหมาย แค่แบบยังไง
แต่ว่า เฮาบ่มีเครื่องอะนะ บ่มีเครื่องลาบเนาะพี่น้อง เบิดละพี่น้อง
จะค่อยๆดีกว่าเอาหันช่องอ่ะ
แวะซื้อปลาทูเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาทูเป็นของที่ มักกินแห้งเนาะ โลหนึ่งเศร้าแปดพันเนาะพี่น้องเศร้าแปดพัน ประมาณ อ่า ห้าห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง เกือบเกือบห้าสิบบาท เศร้าแปดสองโลก็เท่าไหร่วะ สองโล ตอนนี้ก็ซื้อของได้หลายเติบแล้วพี่น้อง หลายอย่างละหนักเลยนี่ คนหลายเลยพี่น้องมื้อเช้านี้แต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มเบิดแหน่แล้วเนาะ คนเริ่มเบิดแหน่แล้วพี่น้อง แวะซื้อน้ำเนาะพี่น้อง เขาจะเอิ้นน้ำอิหยังเกาะ
มาหน่อยลูก
น้ำม้าน้อย โอ้ใบม้าน้อยแม่นบ่
แม่นแม่นเย็นได้
บ่มีเงินไว้หน่อย <laughs> โอ้พี่น้องปีใหม่ซื้อน้ำอันนี้ เขาจะเอิ้นว่าน้ำม้าน้อยเนาะ เดี๋ยวเราถ้าเอาเงินทอนก่อนเนาะ
ย่างย่าง ไปนั่งอยู่ซุปฝุ่นเจ้าของตลาดสไลด์มานั่งขายกลางนี่ขยันขายบ่ได้
เดี๋ยวปีใหม่สิมาชิมน้ำอันนี้เนาะพี่น้อง น้ำมาหน่อย หวานเนาะพี่น้องหวาน แล้วก็หอม ปีใหม่ว่าเขาตอนน่ะสิใส่นมแมวเนาะมันรู้สึกหอมๆนมแมว เพิ่นบอกว่ามันดีหอนในเนาะพี่น้องเออกะแซ่บหวาน รู้สึกว่ามื้อนี้เว้าแบบอาจสิเวิ้งเก้อเก้อเด้อพี่น้องรู้สึกว่าเด็กมันก่อปากหั้นน่ะ เล็กมันก่อซบเวลาเว้ามันก็เลยรู้สึกแบบ เวลาเว้ามันแปลกๆหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านแม่น้องอันเนาะพี่น้องเราขายลูกชิ้น ส่วนทางนั้น อันนี้พ่อน้องอันกำลัง ทอดลูกชิ้นเนาะพี่น้อง เมียเป็นคนขายผัวเป็นคนทอด
สบายดีพี่น้อง
ขายได้อยู่บ่
มื้อนี้บ่ปานใดเลยมื้อนี้เป็นเงียบ
บ่ ปกติข่อยมาแต่ละเทื่อคนสิ ต่อคิวเนาะพี่น้องคนสิต่อคิวเรียนเต็มมื้อนี้เราบอกว่าขายบ่อยากอันนี้ปานใด ขายบ่ค่อยได้ปานใด
ก็ได้ขายอยู่หั้นแต่ว่าบ่ปานใดมื้อนี้
แม่นบ่ทอดแต่ละมื้อเนาะแต่ละมื้อหาคนหลายอันดีได้พี่น้อง
บางมื้อก็ขายได้บางมื้อก็ขายบ่ได้
มันก็เป็นบางมื้อเนาะพี่น้องบางมื้อก็ขายได้บางมื้อก็ขายบ่ได้เนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาของการขายของเนาะพี่น้อง
ได้ นี่บ่แดงๆนี่บ่
และก็ตอนนี้จักหน่อยปีใหม่ก็สิได้เดินทางกลับเมือบ้านต่างๆแล้วเนาะพี่น้องยังสิเมื่อแวะซื้อแป้งนัวอยู่เนาะพี่น้อง
อิ่มบ่ล่ะนิวอิ่มบ่ล่ะลูกศิษย์
เริ่มสวยแล้วก็คนก็เริ่มเบิดเนาะพี่น้องคนเขาเจ้าก็เริ่มเมื่อ มื้อใดมาตลาดก็เมื่อสวยคุมื้อเนาะพี่น้องย่างหันย่างนี่ก็สวยเนาะ
เอาตัวใด เจ็ดบ่
ผักมาให้น้องอ้นบ่นี่
ฝากไว้ให้น้อง
ปูอัด
ฝากไว้ให้น้องโรด เอ๊ะเอาอีกบ่เท่านี้บ่ เอาอีกบ่
ข้าวผัดหมอก็มีพอแล้ว ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิเดินทางกลับเมื่อบ้านกันเลยพี่น้องเอาอีกบ่
มันสิกินอีกมัน บ่ทันได้อิ่ม เอาอีกบ่
เอาอีกก็เอา จ่ายเงินได้บัดนี้
นะ มาเด้อเอา อืม มัน
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้ว แล้วก็ ที่เราแลกเงินไปเนาะพี่น้อง สองพัน บาทได้ หนึ่งล้านสองแสน แปดหมื่นกีบเนาะพี่น้องแล้วก็ซื้อของก็ยังเหลือประมาณ สามแสนกีบเนาะพี่น้องยังเหลือประมาณ สามแสนนิดๆถ้าเป็นเงินบาทกันนะสิประมาณยังเหลือประมาณห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง เหลือประมาณห้าร้อยบาทนิดๆเนาะพี่น้อง แสดงว่ามื้อนี้เรา ใส่เงินไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนาะพี่น้องประมาณนี้เด้อ แล้วก็ขามาก็ไปแวะซื้อของของใส่หลายอย่างเติบอยู่พี่น้อง ซื้อเป็นของใส่ที่จำเป็นหั้นนะนี่ อ่าเป็นนัวมีอีหยังแหละพี่น้องแล้วก็ซื้อน้ำมันมานำซื้อน้ำมันน้ำมันอยู่ลาวลิตรหนึ่งเอ่อถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณอืมเศร้าเศร้าสองพันเจ็ดร้อยกีบเนาะพี่น้องเศร้าสองพันเจ็ดร้อยถ้าเป็นเงินบาทก็น่าสิประมาณสี่สิบหรือว่าสี่สิบสี่สิบสี่สี่สิบสองบาท ประมาณนี้เด้อพี่น้องต่อหนึ่งลิตรเนาะประมาณสี่สิบกว่าบาทสี่สิบหน่อยๆแล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนรู้สึกว่าเวลาเว้ามันสิเก้อเก้อพี่น้องเก้อเก้อสงสัยเหล็กเหล็กของแขเหล็กของแขวเดี๋ยวนี้มันสิหลุดหั้นนะเวลาเว้ามันสิรู้สึกว่าเหล็กมันบาดปากสงสัยเหล็กมันสิหลุดเนาะตอนนี้เนาะเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย